สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยเนาะ โอเค สถานะคนโสดนะคะ เริ่มก่อนเลยคนโสด ความรักคนโสดชาวเมถุนจะเป็นยังไงบ้าง โอเค Ace of Pentacles The Sun เริ่มมาได้ดีนะคะ เจ็ดไม้เท้า Emperor แล้วก็หกดาบ ขอขยับกล้อง โอเค คนโสดจะได้พบเจอคนใหม่ๆ รู้จักคนใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ แต่จะมีคนที่เข้ามานะคะ น่าจะมากกว่าหนึ่งคนแหละ เป็นคนที่ไม่ได้แบบ ไม่ได้ถูกใจอะ ไม่ได้ชอบ แต่เหมือนเขาพยายามที่จะเข้ามาหาคุณมากๆเลยนะคะ พยายามจะเข้ามาจีบ ยิ่งพยายามจะจีบคุณจะยิ่งรู้สึกรำคาญมากๆ ไม่ถูกใจนะคะ รู้สึกอยากจะเป็นตัวของตัวเอง อยากจะคอนโทรลทุกอย่างด้วยตัวเอง แทบจะไม่อยากที่จะโฟกัสเรื่องความรักด้วยซ้ำนะคะ ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง move หน้าเดินต่อด้วยตัวเอง ด้วยการรักตัวเอง ด้วยการให้โอกาสตัวเอง ด้วยการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเองเป็นหลักนะคะ ต่อไปคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกของคุณคนโสด สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไงบ้าง Ace of Cups Justice Devil นะคะ Page of Swords แล้วก็สามดาบ ตอนนี้ชาวธาตุลมค่อนข้างมีอิทธิพลต่อเขา เมถุน กุมภ์ ตุลนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ชาวตุลเด่นที่สุดเนาะ โอเค ความรักของเขานะคะ มีในเรื่องของบุคคลที่สามหรือรักซ้อนเข้ามา มันจะเป็นสามดาบ เอย Devil แล้วก็ Ace of Cups คนใหม่เข้ามา มองว่าเข้ามาในฝั่งของเขานั่นแหละนะคะ เจอคนใหม่ที่ถูกใจมากกว่า คนปัจจุบันก็ยังไม่ตัด ดังนั้นมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่เชิงคลุมเครือนะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่หนักใจสำหรับเขา หนักใจที่แบบว่า ฉันต้องทำร้ายคนคนนี้ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ผิด คนใหม่เข้ามาถูกใจก็จริง แต่ถ้าไปทำร้ายแบบคนใหม่ เขาก็ไม่ได้ผิดอีกอะไรอย่างเงี้ย อืม สวยหล่อเกินไง นะคะ มั่นใจ แล้วคนคนนี้เนี่ยเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขาเป็นอะไรกับคุณล่ะเนี่ย Page of Cups สิบเหรียญ King of Cups ธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำค่อนข้างเด่น มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ คนคนนี้เป็นอะไรกับคุณอะขอขยายความ เป็นคนที่เคยมีปัญหาทะเลาะกันเงียบกันไป แล้วก็หายกันไปนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันนะคะ แล้วจบไม่ค่อยสวย เรื่องของความรู้สึกที่เขามีต่อคุณถามว่ามีความคิดถึงไหม มีนะคะ มีความคิดถึงความรู้สึกที่ดีๆ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยออกมาได้ เก็บไว้กับตัวเอง เก็บไว้ข้างในลึกๆข้างใน ทำได้แค่คิดนะคะ เพราะปัจจุบันเขาก็มีความสัมพันธ์ครั้งใหม่อยู่ เหมือนกับเขาจะโฟกัสที่ความสัมพันธ์ปัจจุบันนะ จากไพ่ แต่ในส่วนของสถานการณ์ความรักของเขามันไม่ใช่มีแค่หนึ่งคนไง มันมีมากกว่านั้น คุณคิดว่ารู้สึกยังไงกับเขา Nine of Wands เก้าถ้วย ไม่ได้อยากจะสนใจแล้วอะ คือจากหน้าไพ่ ชิลนะคะ ถ้าคุณจะไปมีชีวิตที่ดี ฉันก็ยินดีด้วย ฉันก็จะเดินในทางของฉัน move on ในทางของฉัน ต่างคนต่างเดินในทางของตัวเอง มีชีวิตในแบบที่ตัวเองเลือกนะคะ ปลงชิล สบายๆ ไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่แค้น แต่ก็ไม่ได้สนใจ หรือไม่ได้มีความต้องการว่าจะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรมากมาย เนาะ สบายๆนะคะ โอเค ต่อไปสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ Ace of Pentacles Lovers โอ้โห ถามจริง ดูเหมือนเขาอยากจะ อยากจะคุยกับคุณอีกครั้งนะ เพราะเขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณ แต่ในเชิงชู้สาว ในเชิงที่แบบว่า ยังไงอะ แฮปปี้ แต่ไม่ ไม่ผูกพัน ไม่ผูกมัดอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีความเจ้าชู้กุ้มกุ้มกลุ่มกลุ่มกริมกริมกับเราอยู่อะ ซึ่งถามว่าโอเคไหม ก็ ก็ไม่โอเคหรอกนะคะ ต่อไปบทสรุป Devil Death ความสัมพันธ์ที่อีลุงตุงนาง ตัดไม่ขาดสักที จะตัดใจก็ตัดไม่ได้ move on move on ไม่ได้ ตอนนี้นะคะ วันที่หนึ่งถึงสิบห้า เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะได้ตัดทุกอย่างได้ ผ่านมันไปได้ด้วยดี Devil หรือพันธนาการอะไรที่พันอยู่นะคะ จะจบแล้วเนาะ สี่ถ้วย เก้าไม้เท้า ใครเข้ามาช่วงนี้ยังไม่ใช่สเปค ยังไม่ถูกใจนะคะ ยังไม่เป็นที่สนใจในตัว อ่า ใน ในความรู้สึกของคุณ อยากเจอ แต่ถามว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาไหม มีนะ แค่ยังไม่ถูกใจ รักนะแต่ไม่แสดงออก แต่ว่ามีคนที่แอบชอบคุณอยู่ นี่ไง แอบรัก มีทั้งแบบเปิดเผย แล้วก็มีทั้งแบบไม่เปิดเผย Honeymoon Safe for you to love แล้วก็ Let go of control issue ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปนะคะ คนเก่าๆ อะไรที่มันไม่โอเค ก็ปล่อยมันไป จุดนี้ช่วงเวลา หนึ่งถึงสิบห้า เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดี มากๆ ที่ คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับตัวเอง ไม่จำเป็นว่าการเริ่มชีวิตใหม่เนี่ยจะต้องเริ่มกับใครสักคนหนึ่ง หรืออะไร หรือเอาชีวิตไปฝากเอาไว้กับใคร ความรู้สึกเราไปฝากไว้กับใคร อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ เป็นช่วงที่กอบโกยความสุขให้กับตัวเองได้มากที่สุดเลยนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานะของคน มีคู่ มีแฟน สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ฝั่งคุณเนาะ สิบเหรียญ หกไม้เท้า ไพ่ดีเลยนะคะ โอ้โห ไพ่ดีมาก ไพ่ดี ไพ่ดีเลยสำหรับคนมีคู่นะคะ เป็นช่วงเวลาที่จะได้ใช้เวลาร่วมกัน มากขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น จะมีการสื่อสารกันมากขึ้นนะคะ ประคับประคองความสัมพันธ์จะมีความสมดุลมากขึ้น อะไรที่คุณเคยรอคอย คำตอบ รอคอยอะไรที่มันเป็นความสัญญิงสัญญาอะไรกันไว้นะคะ ของคงของขวัญอะไรก็แล้วแต่ที่รอกันไว้หรือคุยกันไว้กับคนรักเนี่ย ก็มีเกณฑ์จะได้นะคะ ในเร็วๆนี้ นะคะ หรือในเดือน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อืม เป็นไพ่ที่ดี ซึ่งไม่รู้จะว่ายังไงนะ แต่มันคือมันดีอะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ โอเค ฝั่งคนรักของคุณเป็นยังไงบ้าง Page of Wands โอเค มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่อาจจะรู้สึกว่ามีหลายสิ่งที่จะต้องโฟกัส หรือค่อยๆดูสถานการณ์ หรืออะไรที่แบบ มีแพลนร่วมกันไว้นะคะ จะเริ่มค่อยๆก่อร่างสร้างตัวเกาะก่อขึ้นมาแบบเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้ว เอ่อ สี่ดาบเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไพ่ที่แย่อะไรหรอก แต่ว่ารู้สึกว่า จะมีส่วนของการที่อาจจะนิ่งไปบ้าง แต่นิ่งในที่นี้มันไม่ใช่นิ่งแบบ เป็นทิศทางลบนะคะ เป็นการนิ่งเพื่อ เพื่อโปรเจกต์อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ตรงนี้มากกว่า โอเค ไพ่ก็ดีทั้งคู่เลยนะ ไพ่ค่อนข้างดีทั้งคู่ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวเมถุนก็ได้นะคะ ต่อไปความคิดความรู้สึก เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ สี่ดาบ สามถ้วย Nine of Cups นิ่งไม่ได้แปลว่าไม่รักนะ เขาก็ยังรักเราซีกับคุณเหมือนเดิม แต่เจ็ดเหรียญขึ้นมา ก็คือ เขากำลังเหมือนแบบ ก่อร่างอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์หรือดูสถานการณ์หรือพยายามที่จะ เขาเรียกอะไรอะ โกรความสัมพันธ์ให้มันเติบโตมากขึ้น หรือมีแผนที่อยากจะให้ความสัมพันธ์มีทิศทางในการเติบโตมากขึ้น และจะคิดวางแผนว่าเดี๋ยวเราจะยังไงกันต่อในความสัมพันธ์ จะขยับขยาย จะมีลูก จะแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆ อืม ฝั่งคุณนะคะ หกไม้เท้า หกถ้วย มีความเข้าอกเข้าใจเขามากขึ้น อะไรที่เคย อะไรอะ เขาเรียกแบบ เอ่อ เอาแต่ใจ นิสัยความเป็นเด็กๆในตัวเรา หรือความรู้สึกที่แบบว่า ขี้งอนขี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีเกณฑ์ในการปรับจูน ปรับตัวมากยิ่งขึ้น ใครที่อยู่ไกลกัน ก็จะได้มีเกณฑ์ได้อยู่ใกล้กัน หรือใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นด้วย หรือคุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะอ่อนโยนกับเขามากขึ้นนะคะ อิจฉาจัง อยากมีแบบนี้นะคะ โอเค เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ Judgment Page of Wands แล้วก็ King of Swords นะคะ อืม อยากจะบอกว่าสามารถที่จะคุยความจริงทุกอย่างกับเขาได้ พูดคุยได้ ตรงๆ อยากจะพูดอะไร คิดอะไร อยากจะแพลนอะไรคุยกันได้ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกว่า กลัวหรือมีอะไรที่มัน ขวางกั้นเป็นกำแพงอยู่นะคะ เขาพร้อมจะรับฟัง เหมือนแบบเป็นการเปิดใจมากขึ้นด้วยนะ ในความสัมพันธ์ของคุณเมถุนนะคะ อ่ะ บทสรุป Justice Nine of Pentacles Temperance น่ะ เห็นไหม ความสัมพันธ์สิบเหรียญ Ace of Wands แล้วก็หกเหรียญนะคะ การประคับประคองความสัมพันธ์ที่จะมีการสมดุลมากยิ่งขึ้น การให้นะคะ การเติมเต็มความมั่นคงในความสัมพันธ์ การเริ่มใหม่ การ ปรับความสัมพันธ์ใหม่ การเปลี่ยนแปลงพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆ เป็นจุดที่ค่อนข้างดี ดีมากๆเลยนะ จากไพ่นะ ไพ่มันขึ้นมาดีหมดเลยนะ อืม เสียใจนะรู้ไหม เสียใจอะไร ผิดไปแล้ว อืม คงจะเป็นเรื่องเก่าๆ ที่จะเคลียร์กันและเข้าใจกัน สืบเก่ง ไพ่ความรัก Romantic Feeling You Deserve Love แล้วก็ Retreat นะคะ Retreat ในช่วงนี้คือเป็นการ Retreat เรื่องราว ที่เคย ขัดข้องหมองใจกันในอดีตก็จะได้มีการเคลียร์กัน มีความเข้าใจกัน มีช่วงเวลาที่ดีๆ ได้ไปท่องไปเที่ยวหรือทำอะไรร่วมกันมากขึ้น ชีวิตช่วงนี้ของชาวเมถุนคนมีคู่จะค่อนข้างจะโรแมนติกมากๆนะคะ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปสถานะความสัมพันธ์ ของคนไม่ชัดเจนนะคะ หรือคนคุย สถานการณ์ความรักเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ ระหว่างตัวคุณและคนที่คุณดีลด้วยนะคะ ฝั่งคุณ Page of Wands Hangman โอ้ อืม ห้าถ้วย Queen of Wands King of Pentacles ชาวธาตุไฟนะคะ ธาตุดินค่อนข้างมีอิทธิพลต่อคุณ เมษสิงห์หรือธนู มังกร พฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ เป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกเซ็ง เบื่อ เหนื่อย เศร้า น้อยใจในความสัมพันธ์ เราทำอะไรไม่ได้เลย เราไม่สามารถควบคุมเขาได้เลย เราเดาใจเขาไม่ถูกเลย เรารู้สึกว่าเราวิ่งตามเกมเขาก็ไม่ทันเลย รู้สึกว่าแบบ มันน้อยเนื้อต่ำใจในความสัมพันธ์มากเลยอะ ว่าเราอยู่ตรงไหน ในชีวิตเขา เรายืนอยู่ตรงไหนในชีวิตของเธอกันแน่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวเขาล่ะคะเป็นยังไง สถานการณ์ความรัก หกไม้เท้า แปดไม้เท้า สามดาบ เดท มีเกณฑ์ที่จะจบความสัมพันธ์นะคะ กับใครสักคน ซึ่งเขามีมากกว่าหนึ่งคนที่คุยอยู่ และมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ ประเด็นคือเจอคนใหม่ที่ถูกใจด้วย ตัวเขาต้องการที่จะเป็น Emperor นะคะ Control everything นะ Control ทุกอย่างควบคุม ควบคุมคนคุย ใครที่ไม่เชื่อฟัง ใครที่ไม่อยู่ในโอวาท หรือใครที่ไม่ยอมเนี่ย ก็ค่อนข้างจะอยู่ยากกับเขาแหละนะคะ อยู่ยากเลย อืม แล้วแถมเจอคนใหม่ที่ถูกใจอีกนะคะ ก็คู่แข่งเยอะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะ ยังรู้สึกดีๆกับเราอยู่ไหมยังไง หกไม้เท้า แปดดาบ เขารู้สึกว่าเขาคุยกับคุณคุยได้ แต่คุยไปคุยมามันเริ่มจะมีปัญหา คุยไปคุยมารู้จักกันไปเรื่อยๆ มันเริ่มจะมีปัญหาเพิ่มมากขึ้น คุยกันไม่เข้าใจหรือเขารู้สึกเหมือนโดนกดดัน นะคะ โดนกดดัน มันแบบมันอึดอัดอะ มันเป็นฟีลลิ่งของความอึดอัด ถามว่ายังชอบอยู่ไหม น่าจะเป็นความชอบที่ลดลงมาค่ะ อืม ลดลงมาจากเดิมนะคะ ถามว่าตัดหรือเปล่าก็ยังไม่ได้ตัดนะ ฝั่งเขาความรู้สึกก็ยังไม่ถึงกับตัดกับเรานะ แปดถ้วยฝั่งคุณนะคะ ท้อถอยแล้วอะ เริ่มนิ่ง เริ่มเหนื่อย อยากจะได้โอกาสจากเขา แต่บางทีก็คิดเหมือนกันว่า เราเราจะดัดไปต่อดีไหม หรือเราจะตัดใจจากเขาดี มันก้ำก้ำกึ่งกึ่ง แต่ถามว่าในที่สุดคุณจะตัดใจ หรือคุณจะ ไปต่อเนี่ย คุณจะตัดสินใจได้นะคะ คุณจะตัดสินใจได้เอง อย่างชัดเจนเด็ดขาด สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ Empress สิบถ้วย The Moon เขาไม่พร้อมกับการที่จะมีความสัมพันธ์ นะคะ หรือการเป็นแฟนกัน การอยู่ด้วยกัน คบกันเหมือนชาวบ้านชาวช่องอะค่ะ เขาไม่อินนะคะ เขายังไม่อิน เขาจะไปเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆนะคะ มั่นใจในตัวเอง คิดว่ายังไงก็มีคนต้องการเขาอยู่อะไรเงี้ย เลยคิดว่าไม่ ไม่ใช่เหตุผลที่เขาจะมาตัดโอกาส ตัวเขา บทสรุปนะคะ Knight of Cups นะ เดี๋ยวคุณจะได้เจอกับคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ชาวธาตุน้ำเด่นมากนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เนี่ย แล้วคุณก็จะได้หลุดพ้นจากคนคนนี้นะคะ หลุดพ้นจากบ่วง หรือความรู้สึกที่มันยึดเราเอาไว้อยู่ แล้วมันทำให้คุณไม่มีความสุขบาดแผลจะมีบ้างแต่ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะ คนใหม่จะเยียวยาคุณเอง ไม่เคว้งแน่นอน คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะเราไม่มีสถานะไง เราไม่มี status อะ เป็นห่วงเสมอ และสุดท้าย หึงนะรู้เปล่า หึงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อีก หวงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อีก เป็นห่วงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อีก Keep an open mind เปิดใจนะคะ Deception แล้วก็ engagement นะ เอ่อ ความสัมพันธ์เนี่ยจะมีการหลอกลวงหรือเป็นอะไรที่มันไม่จริงอยู่บ้างนะคะ คำโกหกอะไรต่างๆค่อนข้างจะเยอะ หรืออะไรที่มันไม่จริงใจ แต่ถามว่าคนเนี้ย ถ้าถามถึง เอ่อ จริงจังไหม จริงใจไหม ให้ค่อนข้างจะตอบชัดเจนว่าไม่ได้จริงใจ ขนาดนั้น อ่ะ พูดอย่างนี้แล้วกันนะคะ โอเค engagement จะมีคนเข้ามานะคะ แล้วเขาพร้อมที่จะ เอ่อ เรียนรู้กับคุณ และมีโอกาสที่จะได้ commitment กันในอนาคต ปลอคนใหม่นะคะ โอเคค่ะ คลิปของเมถุน <coughs> ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ